สวัสดีนะครับ ทุกคนวันนี้วันพุธนะครับ ข้อสอบนะครับของครูเฮงเนี่ยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ30 ข้อนะลูกนะครับ30 ข้อนะครับ สอบน่าจะเดือนตุลานะครับ แต่วันที่เดี๋ยวรอ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางโรงเรียนเขาจะแจ้งให้ทราบเองนะครับ อันข้อสอบครูเฮงเป็นคนออกเองนะลูกนะ คัดข้อสอบเองนะครับดังนั้นครูเฮงก็จะรู้ดีที่สุดว่าแนวทางไหนที่พอจะให้พวกเราทำข้อสอบได้คะแนนเยอะนะครับ ฉะนั้น นะครับถึงให้เราเปิดนะครับ ดูหน้าสารบัญนะครับ จะให้เราไปอ่านนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาอ่านเยอะนะครับ จะบอก เนื้อหาเน้นๆนะครับ ที่ครูเฮงออกข้อสอบนะครับ หนังสือเรียนนะลูกนะหนังสือเรียนเปิดหน้าสารบัญรอนะครับเรามาดูนะครับ สาระที่1ในเรื่องของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะครับ ข้อสอบหน่วยที่1จะออกในเรื่องของ ความสำคัญของระบบการทำงานในร่างกายหน้าที่5เอาปากกาไฮไลท์ไว้เลยครับ ปากกาไฮไลท์หรือดินสอหรืออะไรนะครับ นะ ไฮไลท์ไว้เลยนะครับ <coughs> ปากกาไฮไลท์ไว้เลย สกปรกช่างมันไม่เป็นไรหรอก นะ ความสำคัญของระบบการทำงานในร่างกายมีอะไรบ้างความสำคัญ มีระบบสืบพันธุ์ระบบไหลเวียนโลหิตใช่ไหมครับ อันนี้คือความสำคัญ นะครับระบบการทำงานในภายในร่างกายนะครับ หน้าที่5ลูก นะครับหน้าที่5นะครับ หน้าที่5นะครับ ขีดไว้เลยนะครับขีดไว้เลย ระบบสืบพันธุ์แล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หน้าที่5ต่อมาลูก ต่อมาหน้าที่41นะครับ41หลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ หน้าที่41นะครับ หน้าที่5นะครับในเรื่องของความสำคัญของ ระบบการทำงานภายในร่างกายนะครับ ต่อไปหน้าที่41นะครับหลักการเคลื่อนไหวนะครับ ครูเฮงยึดตามหลักเนื้อหาที่เราเคยสอบนะครับ ที่ทำมาเป็นประจำทุกปีก็คือ ตามไซเลเซียนแนวทางไซเลเซียนนะครับ ไม่มีนอกเหนือจาก อันอื่นนะลูกนะครับข้อสอบอยู่ในเนื้อหาล้วนๆนะครับครูเฮงเป็นคนคัดเองนะครับ นะจะมี2หน่วยแค่นี้นะครับถ้าใครอ่านหนังสือนะลูกนะครับ รับรองว่าได้คะแนนเต็มแน่นอนซึ่ง การสอบก็ ได้ยินคร่าวๆนะครับว่าของครูเนี่ยนะครับครูเฮงจะไม่ได้สอบเองในชั่วโมงนะครับเขาจะมีเป็นลิงก์สอบนะครับ ส่งให้เราอาจจะเป็นครูประจำชั้นนะครับส่งให้นะครับฉะนั้นก็ คือเอาตรงๆว่า ถามว่า เราได้อะไรบ้างเราก็ได้สอบนั่นแหละนะครับเราก็ได้สอบนั่นแหละนะ ถามว่าครูเฮงไม่ได้ไปนั่งคุมสอบนะครับก็ อาจจะมี เปิดดูบ้างอ่านอะไรบ้างอะไรต่างๆครับเราไม่ว่ากันนะลูกนะครับไม่ว่ากันเพราะว่า จริงๆตามหลักกระทรวงสาธารณสุขนะในภาคเรียนที่1นะครับเขามีแนวทางว่าจะให้นักเรียนผ่านเกณฑ์เลยนะครับเพราะว่ามันเจอปัญหาโควิดนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือผู้ปกครองไม่สะดวก หรือเราไม่สะดวกนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นก็ต้อง เห็นใจซึ่งกันและกันนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเนาะ นะครับ ก็ถือว่าเราได้ทำการสอบนะครับได้ จบนะครับจบหลักสูตรนะครับในภาคเรียนที่1นะครับ ก็ตามนั้นนะครับอะไรก็ พอร่วมอร่วยกันได้ก็ มาร่วมอร่วยกันไปนะครับ นะ เพราะว่ามัน เจอปัญหาสถานการณ์แบบนี้จะให้ทำยังไงนะ อีกอันหนึ่งก็คือเด็กค่อนข้างที่จะเข้าเรียนน้อยนะครับ นะพูดตรงๆเลยเข้าเรียนน้อยนะครับ ก็ เข้าเรียนน้อย ก็จะไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ บางคนก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับเพราะว่าอยู่กับ ปู่ย่าตายายนะบางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะครับ ก็จะเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่งเนาะ ฉะนั้นเราก็ต้อง ดิ้นรนตัวเองนะครับ พยายามทำงานส่งนะลูกนะครับ ทีนี้ในเรื่องของความสำคัญการทำงานของระบบ ภายในร่างกายนะครับ จะพูดถึงในเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับเพศชายเพศหญิงนะครับ ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับแล้วก็ระบบหายใจนะครับอันนี้มันจะทำงาน สอดคล้องกันระบบไหลเวียนโลหิตระบบหายใจก็จะมีในเรื่องขององค์ประกอบระบบไหลเวียนโลหิตการทำงานนะครับวิธีการดูแลรักษานะครับ อันต่อมาก็คือระบบหายใจมีความสำคัญของระบบหายใจนะครับหายใจเข้าเอาอะไรเข้าหายใจออกเอาอะไรออกนะครับ การทำงานของระบบหายใจแล้วก็วิธีการดูแลรักษานะครับ นะอันนี้ไม่ได้ยากนะเพราะว่าเรา ค่อนข้างที่จะเรียนมา2รอบแล้วนะครับที่ครูเฮงเลือกออก ข้อสอบเนี่ยนะครับ รอบแรกก็จะเป็นการทบทวนรีวิว ครั้งก่อนหน้านู้นนะครับ อันที่2ก็จะเป็น ครั้งแรก เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ เรียนปกติ ครั้งที่2ก็จะเป็นการทบทวนรีวิวสัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำใบงานด้วย ครั้งที่3ก็จะเป็น ครั้งนี้นะครับ ฉะนั้นพวกเราคงจำได้เนาะใช่ไหมออกัสหัวหน้าห้อง จะมีอยู่ หน้าที่5นะลูกนะอ่านไปเลยนะครับ ระบบสืบพันธุ์ระบบไหลเวียนโลหิต แล้วก็ระบบหายใจนะครับ นะถ้าใครอ่านก็รับรองว่าได้คะแนนเยอะคะแนนเต็มแน่นอนนะครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายมีอะไรบ้างนะครับ ถุงอันมีสืบพันธุ์ภายนอกสืบพันธุ์ภายในนะลูกนะ ครับ ผู้ชายมีอะไรบ้างภายนอกองคชาตถุงอัณฑะนะครับผู้หญิงผู้ชาย อีกอันหนึ่งก็คือภายในมีอัณฑะหลอดเก็บอสุจินะครับท่อน้ำอสุจิต่อมสร้าง น้ำเลี้ยงอสุจิและต่อมลูกหมากนะครับพวกนี้นะส่วนของผู้หญิง ระบบภายนอกบริเวณปากช่องคลอดระบบภายใน รังไข่ท่อนำไข่มดลูกผนังมดลูกปากมดลูกและช่องคลอด นะครับแล้วก็ อ่านนะครับก็จะมีประมาณนี้หรอกนะครับมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ การทำงานนะครับระบบไหลเวียนโลหิตนะครับก็จะมีหัวใจนะครับทำงานหลักๆนะครับในเรื่องของการสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับหัวใจก็จะแบ่งออกเป็น4ห้องนะครับ บนขวาล่างขวา บนซ้ายล่างซ้ายนะครับพวกนี้ นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบหายใจนะครับ หายใจเข้าเอาอะไรเข้าไปออกซิเจนเข้าไปหายใจออกเอาอะไรออกมาคาร์บอนออกมานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะลูกนะ ครับอันต่อมาลูกนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ หลักการเคลื่อนไหวนะครับเดี๋ยวครูยังมีสไลด์ให้ดูนะครับ เรื่องหลักการเคลื่อนไหวนะครับ การเล่นกิจกรรมหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เห็นสไลด์ไหมลูก
เห็นค่ะ
โอเคเห็นสไลด์เนาะ ในเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวนะครับ การเคลื่อนไหวตามหลักการเคลื่อนไหวทางวิทยาศาสตร์แล้วก็จะมีหลักการเคลื่อนไหว การปรับปรุงเพิ่มพูนก็คือการ เสริมสร้างนั่นแหละนะครับวิธีการปฏิบัติตนและผู้อื่นนะครับพวกนี้ การเคลื่อนไหวตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับก็จะมีระบบประสาทนะครับช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับให้ทำกิจกรรมให้ทำท่าทางต่างๆก็จะมีระบบโครงร่างก็คือกระดูกและข้อต่อนะครับแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อก็จะมีอยู่3ชนิด กล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็กล้ามเนื้อ อะไรลูก ใครตอบได้ กล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจ นะครับกล้ามเนื้อลายจะมีมากที่สุดนะครับบริเวณ ทั่วร่างกายของมนุษย์เรานะครับ นะกล้ามเนื้อ เรียบก็จะมีอยู่ตรงบริเวณพวกปอดนะครับผนังกระเพาะอาหารผนังลำไส้นะครับ ส่วนกล้ามเนื้อหัวใจก็จะอยู่ตรงบริเวณไหนครับ บริเวณไหนลูก
หัวใจค่ะ
กล้ามเนื้อหัวใจก็จะอยู่ตรงบริเวณหัวใจนะครับ ระบบประสาทเขาบอกว่าเป็นส่วนที่ควบคุมการสั่งนะครับให้กล้ามเนื้อให้กระดูกเกิดการเคลื่อนไหวในท่าต่างๆก็เหมือนกับเราทำกิจกรรม เวลาเราวิ่งเวลาเราเดินนะครับ สมองสั่งการนะครับพวกนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของระบบโครงร่างก็จะช่วยในเรื่องของโครงรูปร่างช่วยรองรับน้ำหนัก และการบังคับร่างกายให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้คือระบบโครงร่างเรานะลูกมีแขนมีขามีมือมี หัวมีอะไรต่างๆนะครับ ต่อมาระบบกล้ามเนื้อนะครับก็เป็นส่วนที่ห่อหุ้มกระดูก และมีการหดและคลายกล้ามเนื้อเวลาเราเคลื่อนไหวนะครับเรา อย่างเช่นเรา แขนขาเวลาเรา มีการเคลื่อนไหวนะครับกล้ามเนื้อมันก็จะหด นะครับหดตัวคลายตัวนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหวเนาะ ต่อมา หลักการเคลื่อนไหวนะครับหลักการเคลื่อนไหวก็จะมีอยู่3แบบนะครับ คำว่าหลักการกับการเนี่ยเหมือนกันการเคลื่อนไหวก็จะมีอยู่3แบบ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์แต่ถ้าหลักการก็จะมีอยู่3แบบเหมือนกันก็คือการรับแรง การใช้แรงและก็ความสมดุลนะครับ ต่อมาการรับแรงเขาบอกว่าคือการจัดตำแหน่งอวัยวะนะครับให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมกับกิจกรรมอย่างเช่น คุณยิงให้เรา รับส่งบอลอย่างเงี้ยนะครับถ้าเวลาเรา เพื่อนส่งบอลมาเราวิ่งหาลูกบอลแรงปะทะแรงรับมันจะ แรงมากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นเราก็ต้องถอยนะครับก้าวเท้าดึงเท้านะครับ ถอยมาเพื่อที่จะลดแรงปะทะให้มากขึ้นนะครับ ต่อมา การใช้แรงอันนี้ทุกคนก็อาจจะเคยใช้นะครับ ทุกคนก็อาจจะเคยใช้แรงดึงนะเคยดึงชักเย่อไหม เคยนะครับแรงผลักนะครับ อันนี้เคยอันนี้เราเรียนมาแล้วนะลูกนะ เรียนมาทบทวนให้ ต่อมาก็คือความสมดุลนะครับก็คือการถ่ายเท น้ำหนักไปสู่อวัยวะที่จุดรองรับก็คือเหมือนตัวอย่าง การปั่นจักรยาน การเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับพวกนี้นะครับ บางมีใครปั่นจักรยานไม่เป็นมีไหม มีไหมครับ
มันเป็นค่ะ
ทุกคนปั่นเป็นเนาะ <laughs> ผมไม่มีใครปั่นจักรยานไม่เป็นบางคนบอกโอ้คุณเองผมขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับ ไหนมีใครขับมอเตอร์ไซค์เป็นแล้วลูก
รู้ค่ะเป็นแล้วค่ะ
นะครับ บางคนก็เป็น
หนูก็ด้วยค่ะ
บางคนก็เป็นตั้งแต่ป.3 ป.4 นะครับ นะ เทคโนโลยี นะครับ ที่มัน ก้าวหน้าเด็กทุกวันนี้ก็เลย เล่นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะครับ เป็นหมดนะ ต่อมาการปรับปรุงนะครับเพิ่มพูนนะ ก็คือในเรื่องของความสามารถนะครับ ในการใช้หลักการทั้ง3อย่างเนี่ยนะครับเรามีวิธีการ ใช้หลักการอย่างไรนะครับนะในเรื่องของการทำกิจกรรมเช่นการรับแรงการใช้แรงด้วยความสมดุลนะครับทั้ง3อย่างเนี่ยนะครับก็ ถ้าเราฝึกเรื่อยๆนะครับถ้าเราฝึกเรื่อยๆหรือเราเกิดฝึกจนเกิดความชำนาญความเคยชินนะครับพวกนี้ทักษะมันก็จะเกิดขึ้นนะครับและอีกอันนึงก็คือ ทำให้เวลาเราทำกิจกรรมทั้ง3อย่างหรือหลายๆอย่างมันก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยในขณะทำกิจกรรมนะครับเพราะว่าเรามีความเขาเรียกว่ามีความระมัดระวังหรือมีความเคยชินหรือเคย หรือปฏิบัติถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับ นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ นะ อันนี้ก็คือในเรื่องของ หลักการเคลื่อนไหวนะครับฉะนั้นคุณยังทบทวนคนนี้เข้ามาช้านะลูกนะครับ เปิดไปหน้าสารบัญนะครับหน้าสารบัญนะครับ หน่วยแรกนะครับแนวทางข้อสอบนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญของระบบ การทำงานภายในร่างกายนะครับและเชื่อไว้เลยไฮไลท์ไว้เลยหน้าที่5นะลูกนะครับหน้าที่5นะครับก็จะมีระบบสืบพันธุ์ระบบไหลเวียนโลหิตแล้วก็ระบบหายใจนะครับพวกนี้ เนื้อหามีไม่เยอะหรอกครับนะครับ นะมันครอบคลุมทั้งหมดนะครับถ้าเราอ่านก็คงจะได้เต็มนะครับ อันต่อมาลูก อันต่อมาก็คือหลักการเคลื่อนไหวที่คุณยังขึ้นสไลด์ให้ดูเมื่อกี้นะครับหลักการเคลื่อนไหวนะมีอะไรบ้างนะครับ แนวข้อสอบนะไม่ ได้มีอะไรยากนะครับไม่ได้มีอะไรยากเพียงแต่เราถ้าเราอ่านหนังสือนะครับ เราก็จะได้นะครับอ่านหนังสือรับรองได้แน่นอนนะครับตามที่ครูเฮงบอกนั่นแหละเพราะว่าข้อสอบครูเฮงเป็นคนที่ เลือกเองนะครับ เลือกเอง นะ การ ไปอยู่ในที่เขาเรียกว่าระบบหายใจระบบไหลเวียนโลหิตนะครับการไปอยู่ในที่ ที่ควรเหมาะสมหรือที่ควร ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะมีลักษณะอะไรยังไงนะครับพวกนี้นะครับ กิจกรรมการเคลื่อนไหวนะครับ มีอะไรบ้างการเคลื่อนไหวหลักการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่แบบใช้อุปกรณ์นะครับ ทำไมเราถึง ต้องใช้ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวทั้ง 3 อย่างนี้เขาถึงเรียกว่า เป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานบางครั้งมันก็ทำให้มันเกิดความสนุกสนานนะครับ และความเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับที่ครูเฮงให้เรานะครับอัดคลิปวิดีโอนะครับในเรื่องของกายบริหารทำไมต้องมีเพลงประกอบนะครับทำไมต้องมีท่านะครับ ก็เพื่อให้เกิดความสนุกสนานให้เกิดความเพลิดเพลินนะครับ ไม่อยากให้ยืนออกกำลังกายแล้วก็ วอร์มเฉยๆนะครับ ให้มีเสียงเพลงอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ให้เกิด กระตุ้นให้พวกเรารู้จักกระตุ้นนะครับ นะอันนี้ก็คือหลัก นะที่ครูเฮงแนะนำมานะครับ รับรองว่าอ่านเนี่ยได้เต็มแน่นอนนะลูกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าไม่ได้เต็มนะครับ ถ้าตั้งใจอ่านนะครับ รับรอง ได้เต็มแน่นอนนะครับ ได้เต็มแน่นอนเนาะอันนี้ครูเฮงก็ฝากไว้นะครับสำหรับในชั่วโมงนี้เนาะ